สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูแอนในวิชาการอาชีพเช่นเคยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้นะคะ ครูแอนจะมาทบทวนเนื้อหาที่ใช้ในการสอบกลางภาคค่ะ กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวมนะคะ การทำงานเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วมีประโยชน์ งานบางอย่างมีประโยชน์ต่อตนเอง บางอย่างมีประโยชน์ต่อครอบครัว และบางอย่างนะคะมีประโยชน์ต่อผู้อื่น การทำงานทุกอย่างควรทำด้วยความเอาใจใส่ และทำอย่างถูกวิธี เพื่อให้ได้ผลงานที่ดีมีคุณภาพ การทำงานนะคะให้มีประสิทธิภาพ และได้ผลงานที่มีคุณภาพ ควรทำตามกระบวนการดังต่อไปนี้ หนึ่ง นะคะ การวางแผนการทำงาน เป็นการกำหนดเป้าหมายของการทำงาน สอง การทำงานตามแผน เป็นการทำงานให้สำเร็จตามเป้าหมาย สาม การประเมินผลการทำงาน เป็นการตรวจดูว่าผลงานที่ทำนะคะสำเร็จตามตรง ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้หรือไม่ค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตประจำวันที่นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ โดยไม่เป็นภาระของผู้ปกครอง การจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน ขั้นที่หนึ่งนะคะ การวางแผน กำหนดเป้าหมายเพื่อความเป็นระเบียบ ป้องกันการสูญหาย หยิบใช้งานได้ง่ายและสะดวกค่ะ กำหนดวิธีนะคะ หนึ่ง รวบรวมอุปกรณ์การเรียนที่กระจัดกระจายมาเก็บไว้ในบริเวณเดียวกัน สอง แยกประเภทเครื่องเขียนและสมุดหนังสือ สาม เก็บเครื่องเขียนใส่กล่อง ใส่เครื่องเขียนนะคะ เก็บสมุดหนังสือไว้ในกระเป๋า หรือบนโต๊ะเขียนหนังสือค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้เก็บนะคะ อุปกรณ์การเรียนเช่น กล่องใส่เครื่องเขียน กระเป๋านักเรียน แฟ้มเอกสารค่ะ ขั้นที่สองนะคะ ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ค่ะ ขั้นที่สาม ประเมินผลค่ะ ตรวจดูว่าอุปกรณ์การเรียนจัดเตรียมเป็นระเบียบเรียบร้อย หยิบใช้งานได้ง่ายและสะดวกหรือไม่ ถ้าไม่เรียบร้อยนะคะ ให้ทบทวน แล้วกลับมาทำใหม่อีกครั้งค่ะ สอง การทำความสะอาดกระเป๋านักเรียน การวางแผนนะคะ กำหนดเป้าหมายเพื่อให้สะอาดใช้งานได้นาน กำหนดวิธีการนะคะ หนึ่ง เก็บสิ่งของทุกอย่างออกจากกระเป๋า สอง คว่ำกระเป๋าเคาะฝุ่นเศษสิ่งต่างๆออกให้หมด สาม ใช้ผ้าขนหนูผืนเล็กชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดภายในและภายนอกกระเป๋า สี่ เช็ดด้วยผ้าแห้งแล้วจึงนำกลับมาใช้ใหม่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ผ้าขนหนู ผ้าผืนเล็กสองผืน ถังน้ำค่ะ ขั้นที่สองนะคะ การทำงานตามแผนที่วางไว้ค่ะ ขั้นที่สามนะคะ การประเมินผล ตรวจดูว่ากระเป๋านะคะ สะอาดทั้งภายในและภายนอกหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดนะคะ ให้ทำความสะอาดใหม่อีกครั้งค่ะ สามนะคะ การทำความสะอาดรองเท้านักเรียน รองเท้าหนังค่ะ การวางแผนนะคะ กำหนดเป้าหมาย เพื่อให้รองเท้าสะอาดและใช้งานได้นาน กำหนดวิธีการนะคะ หนึ่ง เตรียมวัสดุอุปกรณ์ในการทำความสะอาด สอง เคาะฝุ่นออกจากรองเท้า ใช้แปรงขนอ่อนนะคะ ปัดฝุ่นที่เกาะติดรองเท้าหนังออกให้หมด ถ้ามีคราบสกปรกนะคะ ติดแน่น ให้ใช้เศษผ้าชุบน้ำอุ่นบิดหมาดๆนะคะ หรือน้ำผงซักฟอก เช็ดถู แล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งค่ะ สาม ขัดรองเท้านะคะ ให้เงางาม โดยใช้ผ้าแห้งหรือแปรงขนอ่อนป้ายครีมขัดรองเท้า ทาให้ทั่วรองเท้าด้านนอก แล้วขัดถูจนขึ้นเงา ถ้าใช้น้ำยาทารองเท้านะคะ ให้ทาจนทั่ว ผึ่งลมให้แห้ง แล้วจึงเก็บเข้าที่ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ ได้แก่แปรงขนอ่อน ผ้าแห้ง ครีมขัดรองเท้า หรือน้ำยาทารองเท้าค่ะ ขั้นที่สองนะคะ การทำงานตามแผนที่วางไว้ค่ะ ขั้นที่สามนะคะ การประเมินผลงาน ตรวจดูว่ารองเท้านะคะ สะอาดเป็นเงางามหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดนะคะ ให้เช็ดทำความสะอาดใหม่อีกครั้งค่ะ ประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองนะคะ หนึ่ง รู้จักการพึ่งพาตนเอง สอง ฝึกความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นในการทำงาน สาม รู้จักใช้สิ่งของเครื่องใช้อย่างรู้คุณค่าและประหยัดค่าใช้จ่าย เพราะดูแลรักษาสิ่งของเครื่องใช้ได้ดี สี่ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ห้า เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ หก เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษาความสะอาดในบ้าน เครื่องใช้ในบ้าน และบริเวณบ้านให้สะอาด เป็นระเบียบ เรียบร้อย ด้วยการปัดกวาดเช็ดถู รวมถึงการบริการสมาชิกในครอบครัว เช่น การกรอกน้ำใส่กระบอก การบริการน้ำดื่ม การดูแลเด็กๆ และผู้สูงอายุ การประกอบอาหาร การล้างจานค่ะ การปัดกวาดเช็ดถูบ้านเรือน ขั้นที่หนึ่งนะคะ การวางแผน กำหนดเป้าหมายเพื่อให้เพดานผนัง พื้นบ้าน และเครื่องเรือนในบ้านนะคะ สะอาด ไม่มีฝุ่นละออง สอง กำหนดวิธีการนะคะ หนึ่ง จัดเก็บของเข้าที่ให้เป็นระเบียบ และคลุมตู้โต๊ะเก้าอี้โซฟาด้วยผ้านะคะ หรือพลาสติกผืนใหญ่ เพื่อป้องกันฝุ่นนะคะ หล่นบนสิ่งของ สอง ใช้ไม้กวาดหยากไย่กวาดหยากไย่บนเพดานมุมห้อง และผนังห้องค่ะ สาม ถ้าไม่ได้ใช้ผ้านะคะ คลุมเครื่องเรือนไว้ ให้ใช้ไม้กวาดขนไก่ ปัดฝุ่น แล้วใช้ผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดให้สะอาดค่ะ สี่ ใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะคะ กวาดฝุ่นผงที่อยู่บนพื้นห้อง มากองรวมกัน แล้วกวาดใส่ที่ตักผง นำไปทิ้งถังขยะค่ะ ห้า ถูพื้นห้องนะคะ โดยใช้ไม้ถูพื้น หรือผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆค่ะ อุปกรณ์กวาดเช็ดถูบ้านเรือนนะคะ หนึ่ง ไม้กวาดขนไก่ ใช้ปัดฝุ่นบนเครื่องเรือน สอง ไม้กวาดหยากไย่ ใช้กวาดหยากไย่บนเพดานมุมห้อง และผนังห้อง สาม ไม้กวาดดอกหญ้า ใช้กวาดฝุ่นผงบนพื้นซีเมนต์ พื้นกระเบื้อง หรือพื้นไม้ สี่ ถังน้ำ ใช้ใส่น้ำสำหรับซักทำความสะอาดผ้าคีริ้วที่สกปรก ห้า ไม้ถูพื้น ใช้ถูพื้น ช่วยผ่อนแรงในการถูพื้น หก ผ้าคีริ้วชุบน้ำบีบหมาดๆ ใช้เช็ดเครื่องเรือน ถูพื้น เช็ดประตูหน้าต่าง และ เจ็ด ที่ตักผงนะคะ และถังขยะ ใช้รองรับฝุ่นผงที่จะทิ้งค่ะ ขั้นที่สองนะคะ การทำงานตามแผนค่ะ ขั้นที่สามนะคะ การประเมินผลตรวจดูว่าเพดานผนังเครื่องเรือนและพื้นบ้านนะคะ สะอาดหรือไม่ ถ้ายังมีหยากไย่ฝุ่นละออง หรือคราบสกปรกนะคะหลงเหลืออยู่ ให้ทำความสะอาดใหม่ค่ะ การกรอกน้ำใส่กระบอกนะคะ การวางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมาย เพื่อให้มีน้ำสะอาดไว้ดื่มตลอดเวลา เพื่อเกิดความสะดวกในการดื่มน้ำ กำหนดวิธีการนะคะ หนึ่ง เปิดฝากระบอกน้ำออก สอง กรอกน้ำใส่กระบอกจนเกือบเต็ม โดยรองน้ำนะคะ จากเครื่องกรอง หรือรินน้ำจากกาต้มน้ำที่เย็นแล้วนะคะ ลงในกระบอกผ่านกรวยกรองน้ำค่ะ สาม ปิดฝากระบอกน้ำให้สนิท แล้วนำกระบอกน้ำที่กรองน้ำแล้วนะคะ ไปวางบนโต๊ะ หรือวางในตู้เย็นให้เรียบร้อยค่ะ อุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการทำให้น้ำสะอาดนะคะ พร้อมดื่ม และอุปกรณ์ที่ใช้กรอกน้ำค่ะ หนึ่ง เครื่องกรองน้ำนะคะ สอง กาต้มน้ำค่ะ สาม กรวยกรอกน้ำค่ะ และ สี่ กระบอกน้ำค่ะ ประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัวนะคะ หนึ่ง บ้านสะอาดน่าอยู่และเป็นระเบียบ สอง สมาชิกในครอบครัวเกิดความรักและสามัคคีกัน สาม การทำงานเพื่อช่วยเหลือครอบครัว เช่น การปัดกวาดเช็ดถูบ้าน เป็นประจำ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง และสุดท้ายนะคะ สี่ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการจ้างคนมาทำงานบ้านค่ะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ การทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวม เป็นการทำงานเกี่ยวกับการดูแลรักษา การทำความสะอาดวัสดุอุปกรณ์ สิ่งของเครื่องใช้ และสถานที่สาธารณะ ซึ่งทุกคนในสังคมใช้ร่วมกัน เช่น การทำความสะอาดห้องเรียน การเก็บขยะในบริเวณโรงเรียน และเก็บขยะสวนสาธารณะค่ะ การทำความสะอาดห้องเรียน ขั้นที่หนึ่งนะคะ การวางแผนการทำงาน กำหนดเป้าหมาย เพื่อให้ห้องเรียนสะอาดไม่มีฝุ่นละออง สอง กำหนดวิธีการนะคะ การแบ่งงานกันทำ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน ทำความสะอาดห้องเรียนที่ใช้ร่วมกัน ด้วยกำหนดผู้รับผิดชอบในงานต่างๆค่ะ วิธีการทำความสะอาดห้องเรียนนะคะ หนึ่ง จัดเก็บหนังสือเรียน กระเป๋านักเรียน ไว้ในโต๊ะเรียนหรือชั้นวางนะคะ สอง ใช้ไม้กวาดหยากไย่ปัดหยากไย่นะคะ และฝุ่นละอองบนเพดาน สาม ใช้ไม้กวาดขนไก่ปัดฝุ่นบนหลังตู้โต๊ะและเก้าอี้ สี่ ทำความสะอาดประตูหน้าต่างโดยใช้ผ้าคีริ้วนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดตามซอกมุมต่างๆค่ะ ห้า ทำความสะอาดกระดานโดยใช้แปรงลบกระดานนะคะ ลบข้อความ จากนั้นใช้ผ้าคีริ้วชุบน้ำบิดหมาดๆเช็ดให้ทั่วค่ะ หก ทำความสะอาดแปรงลบกระดานนะคะ โดยเคาะฝุ่นชอล์กลงในถังเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายนะคะ แล้วนำไปเก็บเข้าที่ เจ็ด ใช้ไม้กวาดดอกหญ้ากวาดฝุ่นผงบนพื้นนะคะ แปด ถูพื้นห้องเรียน โดยใช้ไม้ถูพื้นหรือผ้าคีริ้วนะคะ ชุบน้ำบิดหมาดๆค่ะ ขั้นที่สองนะคะ การทำงานตามแผนที่วางไว้ค่ะ และขั้นที่สามนะคะ การประเมินผลการทำงาน ตรวจดูว่าบริเวณต่างๆในห้องเรียนนะคะ สะอาดแล้วหรือไม่ ถ้าไม่สะอาดนะคะ ให้ทำซ้ำค่ะ ประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือส่วนรวมนะคะ หนึ่ง ฝึกนิสัยที่ดีในการรู้จักเสียสละเพื่อส่วนรวม สอง สร้างความรักและสามัคคีในการทำงานร่วมกันค่ะ สาม สังคมน่าอยู่เพราะทุกคนรู้จักช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พึ่งพาอาศัยกันค่ะ สี่ สิ่งแวดล้อมดีเพราะทุกคนช่วยกันรักษาความสะอาดค่ะ ต่อไปหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าที่เราสวมใส่เป็นประจำ นอกจากจะใช้ประโยชน์เพื่อปกปิดร่างกาย และทำให้ร่างกายอบอุ่นแล้ว ยังมีส่วนช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี การรู้จักเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมนะคะ กับตนเอง และโอกาสต่างๆ จะทำให้ผู้สวมใส่ดูดี มีสง่า และเป็นการแสดงถึงการมีมารยาททางสังคมอีกด้วยค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ หนึ่ง อากาศร้อน ควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อบาง เมื่ออยู่ในบ้านนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สบาย สีของเสื้อผ้าที่สวมใส่นะคะ เป็นสีอ่อน เช่น สีฟ้า สีชมพู เพราะในเวลากลางวันจะไม่ดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์นะคะ จะทำให้ผู้สวมใส่รู้สึกเย็นสบายค่ะ สองนะคะ ฝนตก ควรสวมใส่เสื้อหรือชุดกันฝน กางร่มเพื่อไม่ให้เปียกน้ำฝน นอกจากนี้ถ้าเสื้อผ้าที่สวมใส่เปียกนะคะ ต้องรีบเปลี่ยนทันที เพื่อป้องกันโรคไข้หวัดค่ะ สาม อากาศเย็นนะคะ ควรสวมใส่เสื้อผ้าเนื้อหนา เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรือสวมเสื้อกันหนาวทับนะคะ ถ้าอากาศเย็นมากควรสวมถุงมือถุงเท้าหรือหมวกไหมพรม เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น สีเสื้อผ้าควรเป็นสีเข้ม เช่น สีดำ สีม่วง สีน้ำเงินนะคะ เพราะในเวลากลางวันจะดูดความร้อนจากแสงอาทิตย์ไว้ ผู้สวมใส่จะรู้สึกอบอุ่นค่ะ การเลือกใช้เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับโอกาสนะคะ หนึ่ง อยู่บ้าน เสื้อผ้าที่สวมใส่อยู่บ้านนะคะ ควรมีรูปแบบเรียบง่าย สวมใส่สะดวกสบายนะคะ สอง ไปโรงเรียน เสื้อผ้าที่สวมใส่นะคะ ไปโรงเรียนควรเป็นชุดนักเรียนที่ตามกฎระเบียบของโรงเรียนค่ะ สาม กีฬา ควรเป็นเสื้อผ้าขนาดพอดีตัว ไม่คับหรือหลวมจนเกินไป เนื้อผ้าควรมีความยืดหยุ่นเพื่อสะดวกในการเคลื่อนไหวค่ะ สี่ นอน เสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่นอนนะคะ ควรเลือกชุดหลวมๆ ตัดเย็บจากผ้าเนื้อนุ่ม สวมใส่สบาย ห้า ไปเที่ยว เสื้อผ้าที่ใช้สวมใส่ไปเที่ยวนะคะ ควรเป็นชุดที่สุภาพและคล่องตัวในการเดินทางค่ะ หก ไปวัดหรือศาสนสถานนะคะ เสื้อผ้าที่ใช้นะคะ ควรเป็นชุดสุภาพเรียบร้อย เช่น ผู้ชายนะคะ สวมกางเกงขายาวเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะ เด็กหญิงนะคะ สวมใส่กระโปรงยาวหรือนุ่งผ้าถุงค่ะ สีจะไม่ฉูดฉาดนะคะ เจ็ด ไปงานรื่นเริงสังสรรค์และงานมงคลนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่ ควรเป็นชุดที่มีรูปแบบลวดลายนะคะ สวยงามสีสันสดใสค่ะ แปด ไปงานศพนะคะ เสื้อผ้าที่ควรสวมใส่ควรเป็นเสื้อผ้าสีขาวดำ เพื่อแสดงถึงความเสียใจให้เกียรติกับเจ้าภาพค่ะ ประโยชน์ของการเลือกใช้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้เหมาะสมกับสภาพอากาศและโอกาสนะคะ หนึ่ง ร่างกายอบอุ่นและสุขภาพแข็งแรง เพราะสวมใส่เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับสภาพอากาศ สอง สร้างความมั่นใจให้กับผู้สวมใส่และช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพให้ดูดี สาม แสดงถึงมารยาทที่ดีทางสังคมนะคะ เพราะเลือกใช้เสื้อผ้าได้เหมาะสมกับโอกาสและสถานที่ค่ะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าอย่างง่ายนะคะ เสื้อผ้าที่สวมใส่เป็นประจำอาจมีการชำรุดได้ ถ้าเสื้อผ้านะคะชำรุดเพียงเล็กน้อยไม่ควรทิ้งค่ะ ควรนำมาซ่อมแซมทันที เพื่อให้ใช้งานได้อีก และช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อเสื้อผ้าใหม่ค่ะ การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ เป็นวิธีการทำให้เสื้อผ้าที่ชำรุดกลับมาใช้ได้ ซึ่งทำได้หลายวิธีตามลักษณะการชำรุดนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันค่ะหนึ่งนะคะ ด้ายขาดหรือหลุดนะคะ วิธีการซ่อมแซมใช้เข็มกับด้ายเย็บค่ะ ผลที่ได้นะคะ ตะเข็บเย็บติดกันเรียบร้อยค่ะ สอง กระดุมหลุดนะคะ ใช้เข็มกับด้ายเย็บค่ะ ผลนะคะ กระดุมติดกับผ้าเรียบร้อยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ซ่อมแซมเสื้อผ้าค่ะ หนึ่ง เข็ม ใช้สำหรับเย็บผ้าเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ ปักเข็มไว้บนหมอนเข็ม หรือเก็บไว้ในกล่องที่มีฝาปิดค่ะ สอง ด้ายเย็บผ้า ใช้สำหรับยึดนะคะ ผ้าให้ติดกัน เมื่อใช้เสร็จแล้ว ให้ม้วนเก็บด้ายโดยพันเข้ากับหลอดด้าย เพื่อป้องกันเส้นด้ายพันกันค่ะ สาม กรรไกร ใช้สำหรับตัดผ้านะคะและด้าย เมื่อใช้เสร็จแล้วให้เช็ดทำความสะอาด จากนั้นเก็บไว้ในซองนะคะ หรือกล่องเครื่องมือทุกครั้งค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทบทวนบทเรียน เด็กๆสามารถอ่านเพิ่มเติมจากหนังสือวิชาการงานอาชีพได้นะคะ หากมีข้อสงสัยนะคะ ให้ติดต่อสอบถามครูแอนทางช่องทางส่วนตัวที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้เลยค่ะ ครูแอนขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องครูแอนด้วยนะคะ